วันนี้เราจะมาอัดเกี่ยวกับพระทองคำนั่นเองนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงรุ่นโบสถ์ลั่นนะคะ ก็สวยๆเนี่ยเป็น 5-6 แสนบาทเลยนะคะ เป็นหลวงปู่โต๊ะรุ่นแรกนะคะ เนื้อทองคำนะคะ ก็จะราคาก็เกือบ 10 ล้านเหมือนกัน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคินฐิติ TK นะคะ ก็วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้านตลับทองฐิตินะคะ อยู่ที่ห้างพันทิพย์งามวงศ์วานชั้น 3 นะคะ ก็ไม่ได้มาอัดวิดีโอเกี่ยวกับตลับทองกรอบทองหรืออะไรนะคะ แต่วันนี้เราจะมาอัดเกี่ยวกับพระทองคำนั่นเองนะคะ เป็น topic ที่หลาย ๆ ท่านเนี่ยอาจจะสนใจอยู่นะคะ เพราะว่าพระทองคำเนี่ยเป็นที่นิยมแล้วก็เล่นหากันในตลาดเหมือนกัน เช่นเดียวกันกับพระเครื่องนะคะ พระทองคำเนี่ยเป็นพระที่สร้างจากทองคำเวลาหลาย ๆ วัดสร้างพระออกมาเนี่ยนอกจากเนื้อเงินหรือเนื้อทองแดงเนี่ยเขาบางวัดเนี่ยเขาก็จะมีการสร้างพระทองคำมาด้วย ซึ่งมีมูลค่าสูงกว่าตั้งแต่เริ่มเปิดจองเลยนั่นเองนะคะ วันนี้เราก็เลยจะมาพูดถึงพระทองคำกันค่ะ กลไกราคาของพระทองคำเนี่ยก็จะมีหลักๆอยู่ 2 แบบนะคะ 1 เลยก็คือจะเป็นราคาทองนะคะ เป็นพระทองคำที่ราคาทองนั่นก็คือเหรียญทองคำที่สร้างตามโอกาสหรืองานต่างๆนะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งในฐานเนี้ยเราก็จะยกตัวอย่างอย่างเช่นเหรียญตรงนี้นะคะ ราคาที่จะเป็นราคาทองหรือว่าอาจจะสูงกว่าทอง ใกล้เคียงกับทองราคาทองนั่นเองนะคะ เหรียญนี้เลยเริ่มจากเหรียญนี้ อย่างเช่นเหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญพ่อขุนรามคำแหงนะคะ มีคุณพี่เขาเคยให้ข้อมูลว่าสร้างไม่กี่เหรียญเองนะคะ แต่ว่าไม่ได้เป็นที่นิยมกันเล่นหาในตลาดกันนะคะ ก็เลยจะเป็นราคาไล่เลี่ยกับราคาทองนั่นเองค่ะ เหรียญในหลวงนี่ก็จะเป็นราคาทองเหมือนกัน เพราะว่าบางรุ่นหรือว่าบางเหรียญที่สร้างตามเหรียญที่ระลึกเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เล่นหากันในตลาด ก็จะเป็นคิดเป็นราคาทองนั่นเอง ซึ่งเวลาราคาทองนะคะ ก็คือเราจะซื้อขายตามน้ำหนัก แล้วก็คูณราคาทองของวันนั้นๆไปเลยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเหรียญทองคำที่ราคาสูงกว่าทองนะคะ ก็จะมีเหรียญทองคำที่ราคาสูงกว่าทองนิดหน่อยนะคะ อย่างเช่นอันนี้นะคะ เหรียญท่านพ่อรีนะคะ หลาย ๆ ท่านที่เป็นคนสมุทรปราการเนี่ยจะต้องรู้จักแน่นอนนะคะ เป็นเหรียญย้อนยุคปี 03 นะคะ แต่สร้างปี 30 นะคะนี่อันนี้เป็นเหรียญเล็กนะคะ อันนี้ก็เป็นเหรียญใหญ่นะคะ ก็จะราคาสูงกว่าทองคำนิดหน่อย หลวงปู่ทวดรุ่นเบตงนะคะ ก็จะราคาสูงกว่าทองนี่อยู่ในซอง อันนี้เป็นอยู่ในซองเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วนี่ก็สูงกว่าทองนิดหน่อยนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเกษมนั่นเองนะคะ พระทองคำที่ราคาสูงกว่าทองเนี่ยจะเป็นพระของเกจิอาจารย์ที่ว่าเป็นที่นิยมกันนะคะ อย่างเช่นหลวงปู่ทวดหลวงพ่อคูณอะไรต่างๆ หลวงพ่อคูณหลวงปู่ทิมอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ที่ราคาสูงกว่าทองมากๆ หลาย ๆ เท่าเนี่ยก็จะมีเหรียญหลวงพ่อเกษมครบ 7 รอบนะคะ และนี้ก็เป็นหลักแสนเหมือนกันนะคะเหรียญนี้ หรือว่าจะเป็นนี่เป็นปกหลวงพ่อเกษมมงคลเกษม 83 นะคะ ก็จะเป็นหลักหมื่นนะคะ อันนี้ทั้งชุดอย่างนี้นะคะ หรือนี่เป็นพระกิ่งสักยมุนีนะคะ ก็จะราคาสูงกว่าทองเช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นเรียกได้ว่าเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มจากองค์แรกเลยนี่เป็นพระกิ่งสกหลวงพ่อคูณนะคะ ปี 36 นะคะ อันนี้ก็ราคาเป็นแสนนะคะ แสนกว่าบาทเลยนะคะ เพราะว่า เป็นที่นิยมกันนะคะ แล้วก็น้ำหนักขององค์ท่านเนี่ยประมาณ 3 บาทนะคะ แต่ว่าราคาเนี่ยไปก็คือมากกว่าราคาทองราคาน้ำหนักนั่นเองนะคะ องค์นี้จะเป็นหลวงพ่อเต๋ทองคำนะคะ จะราคาประมาณ 2-3 แสนบาทเลยนะคะ สวยๆ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะ ก็รุ่นหันข้าง 80 ปีนะคะ ก็ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 4-5 แสนบาทเลย คือเป็นเรียกได้ว่าเป็นเหรียญยอดนิยมนะคะ แล้วสุดท้ายนี่เหรียญหลวงพ่อแดงรุ่นโบสถ์ลั่นนะคะ ก็สวยๆเนี่ยเป็น 5-6 แสนบาทเลยนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงเนี่ยนอกจากรุ่นโบสถ์ลั่นเนี่ยก็ยังจะมีรุ่นอื่นอีกนะคะ อย่างเช่น รุ่น เหรียญหลวงพ่อแดง เหรียญอาร์มหลวงพ่อแดงหลังหลวงพ่อเจริญนะคะ ก็ประมาณ 200,000 บาทนะคะ เป็นเกจิอาจารย์ที่เรานิยมแล้วก็รู้จักกันอยู่แล้วนะคะสำหรับเหรียญทองคำที่ราคาสูงกว่าทองนะคะ แล้วก็นอกจากที่เราได้เกริ่นแนะนำไปแล้วเนี่ยก็ยังจะมีพวกราคานอกจากหลักแสนเนี่ยยังจะมีหลักล้านแล้วก็หลัก10 ล้านด้วยนะคะ อย่างเช่นหลวงพ่อคูณเจริญพรปี 36 เนื้อทองคำเนี่ยก็ราคาหลักล้าน หรือว่าจะเป็นหลวงปู่ทิมหลาย ๆ รุ่นเนี่ยก็จะหลักล้านเหมือนกัน เช่นหลัก 10 ล้านเลยก็เป็นได้นะคะ เป็นหลวงปู่โต๊ะรุ่นแรกนะคะ เนื้อทองคำนะคะ ก็จะราคาก็เกือบ 10 ล้านเหมือนกัน ส่วนหลวงปู่โต๊ะรุ่นทั่ว ๆ ไปนะคะ ก็จะราคาประมาณล้านกว่าบาทแล้วก็ 2 ล้านอะไรประมาณนี้นะคะ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีพระแก้วมรกตนะคะ รุ่นเจนีวาบล็อกเจนีวานะคะ ก็ราคาเป็นล้านเหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็ยังมีอีกหลาย ๆ รุ่นนะคะ ที่ราคาสูงมาก ๆ เลยนะคะ ก็ถ้ามีโอกาสเนี่ยก็จะนำมาให้ชมกันนะคะใน YouTube ส่วนท่านใดมีให้เช่านะคะ ก็สามารถส่งรูปพร้อมเบอร์โทรนะคะ มาทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ในที่นี้ได้เลยนะคะ สมัยก่อนเนี่ยหลาย ๆ ท่านเนี่ยอาจจะคิดว่าพระทองคำมีแต่แท้นะคะ แต่ความจริงเนี่ยไม่ใช่เลยนะคะ พระทองคำก็มีเก๊เหมือนกันนะคะ เหรียญอีกรุ่นหนึ่งที่ราคาสูงกว่าทองแต่เรายังไม่ได้พูดถึงเลย นั่นก็คือเหรียญ 25 พระพุทธศตวรรษเนื้อทองคำนะคะ นี่เดี๋ยวเราแกะออกมาจากซองก่อนเลย เหรียญนี้นะคะ ดูจากในวิดีโอเนี่ยอาจจะคิดว่าเป็นเหรียญแท้นะคะ แต่ความจริงแล้วเนี่ยเป็นเหรียญเก๊นะคะ ความจริงแล้วเนี่ยถ้าเป็นเหรียญเนื้อทองคำที่จริงแท้ๆเนี่ยจะต้องไม่มีเข็มอยู่นะคะ ก็เลยอันนี้ก็เป็นเหรียญเก๊นะคะ ก็จะกลายเป็นว่าได้เป็นแต่เป็นทองแท้เราก็จะได้เป็นราคาทองแทนนะคะ อันนี้ก็เพราะว่าพระทองคำเก๊เนี่ยก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านไหนเนี่ยสะสมพระทองคำไว้นะคะ ก็รีเช็คหรือว่าอยากให้เราเช็คให้ก็ส่งรูปภาพมาได้นะคะ เราก็ยินดีเหมือนกันค่ะ ก็เป็นคร่าวๆนะคะ เกี่ยวกับพระทองคำนะคะ ถ้าท่านไหนมีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับพระทองคำหรืออยากแบ่งปันข้อมูลอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เหมือนช่วยแชร์ความรู้กันนะคะ แบ่งปันความรู้กันหนูก็พยายามเรียนรู้ไปเรื่อยๆเหมือนกันนะคะ ก็วันนี้นะคะคินฐิติเนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าท่านไหนอยากปล่อยเช่าเหรียญพระทองคำหรือว่าตลับทองกรอบทองเนี่ยสามารถส่งรูปภาพมาได้ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ในที่นี้ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่รับชมกันจนจบคลิปนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะ ท่านไหนที่อยากซื้อขายตลับทองกรอบทองมือสองหรือพระทองคำก็สามารถส่งรายละเอียด หรือสอบถามมาได้ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ในนี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ